ธรรมของพระเจ้า สดุดีบทที่ 74 วิธีเผชิญกับความตกต่ำย่ำแย่ ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทาง เป็น พระธรรมที่ ถูกบันทึกโดยอาซาฟนะครับอาซาฟก็เป็น หัวหน้า คณะนักร้อง ที่ทำงานอยู่ในพระวิหาร แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้เนี่ยนะครับ นักวิชาการเขาก็ ให้ความเห็น มองกันว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ประเทศอิสราเอลเนี่ย ถูกโจมตีแล้วก็ ถูกยึดไปเป็นเมืองขึ้นนะก็มีสภาพที่ บ้านเมืองนั้นย่ำแย่เกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว การเขียนหัวข้อบอกว่าเป็น มัสคินของอาซาฟเนี่ยอาจจะเป็น ลูกหลานของอาซาฟก็ได้นะฮะ แต่เราจะอ่านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรแต่พระธรรมของพระเจ้าก็บอกกับเราถึง พระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา นะครับ ข้อที่1เป็นต้นไป ข้าแต่พระเจ้า ไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิตย์ ไฉนความกริ้วของพระองค์ จะ กรุ่นขึ้นต่อแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ ขอทรงระลึกถึงชุมนุมชนของพระองค์ ซึ่งทรงได้มาแต่ดึกดำบรรพ์ ซึ่งทรงไถ่ไว้ ให้เป็นเผ่าของพระองค์โดยเฉพาะ ขอทรงระลึกถึงภูเขาสิโยน ซึ่งพระองค์เคยประทับนั้น ขอทรงนำย่างเท้าขออภัยขอทรงนำย่างพระบาทของพระองค์ไปยังที่ซึ่งปรักหักพังเป็นนิจ ศัตรูได้ทำลายทุกสิ่งในสถานนมัสการ พวกคู่อริ ของพระองค์คำราม อยู่กลางสถานที่ประชุมของพระองค์ พวกเขาตั้งหมายสำคัญของเขาเองขึ้น พวกเขาเป็นเหมือนคนที่ เงื้อขวานขึ้นตัดพงไม้ทึบ แล้วบรรดาไม้ที่แกะสลักทั้งสิ้นพวกเขาก็พังลง มาเสียด้วยขวานและค้อน เขาทั้งหลายเอาไฟเผา สถานนมัสการของพระองค์จนวอดวาย พวกเขาทำให้ที่ประทับแห่งพระนามของพระองค์เป็นมลทินไป เขาทั้งหลายรำพึงในใจว่า เราจะเอาชนะเขาให้สิ้นเชิง พวกเขา เผาสถานที่ประชุมทุกแห่งของพระเจ้าในแผ่นดิน พวกเราไม่เห็นหมายสำคัญทั้งหลายของเรา ไม่มีผู้เผยพระวจนะอีกแล้ว ในพวกเราไม่มีใครทราบว่านานเท่าใด ข้าแต่พระเจ้า คู่อริจะเย้ยอยู่นานเท่าใด ศัตรูจะกล่าวหยาบช้าต่อพระนามของพระองค์เป็นนิจหรือ ไฉนพระองค์จึงหดพระหัตถ์ของพระองค์เสีย คือพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอเหยียดพระหัตถ์จาก พระทรวง ของพระองค์ ทำลายพวกเขาเถิด ถึงกระนั้นพระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ของข้าพระองค์ตั้งแต่กาลก่อน ทรงทำกิจแห่งความรอดในแผ่นดินโลก พระองค์เองทรงแยกทะเลด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ พระองค์ทรงหักหัวมังกรทั้งหลาย ในน้ำ พระองค์เองทรงขยี้หัวทั้งหลายของ เลวีอาธาน พระองค์ประทานมัน ให้เป็นอาหารของสรรพสัตว์แห่งถิ่นทุรกันดาร พระองค์เอง ทรงเปิดตาน้ำพุ และลำธาร พระองค์เองทรงให้แม่น้ำที่ไหลอยู่เสมอแห้งไป วันเป็นของพระองค์คืนเป็นของพระองค์เช่นกัน พระองค์เองทรงสถาปนาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ พระองค์เองทรงจัดเขตทั้งสิ้นของแผ่นดินโลก พระองค์เองทรงสร้างฤดูร้อนและฤดูหนาว ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงระลึกถึงข้อนี้ว่า ศัตรูได้ เยาะเย้ยพระองค์ และชนชาติโง่เขลาได้กล่าวหยาบช้าต่อพระนามของพระองค์ ขออย่าทรงมอบชีวิตนกเขาของพระองค์แก่สัตว์ป่า ขออย่าทรงลืมชีวิตคนยากจนของพระองค์เป็นนิจ ขอทรงพิเคราะห์ดูพันธสัญญาของพระองค์เพราะสถานที่ มืดของแผ่นดินเต็มไปด้วยที่อาศัย ของความทารุณ ขออย่าให้ผู้ที่ถูกเหยียดย่ำขายหน้า ขอให้คนยากจนและคนขัดสนสรรเสริญพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงลุกขึ้นสู้คดีของพระองค์ ขอทรงระลึก ว่าคนโง่เขลาเยาะเย้ยพระองค์อยู่เสมอ ขออย่า ทรงลืมเสีย ขออภัยขออย่าทรงลืมเสียงคู่อริของพระองค์ เสียงอึงคนึงของบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้พระองค์ ซึ่งขึ้นไปอยู่ เสมอ เอเมนฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะคำของพระองค์ที่ เปิดเผยแล้วก็บอกกับเราในเช้าวันนี้เป็น สภาพที่เกิดขึ้น ในประเทศอิสราเอลในเยรูซาเล็มในพระวิหารของพระเจ้าที่ถูกทำลายลง เป็นสภาพที่ ย่อยยับของบ้านเมืองเกิดขึ้น แล้วนี่คือคำอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ว่าในเวลานั้นพวกเขาก็อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงพระเมตตาเหนือ พวกเขาที่พระเจ้าจะไม่ลืมพวกเขา เมื่อพวกเขาเผชิญกับสภาพยับแย่ ของ ประเทศบ้านเมืองเกิดขึ้น นะครับ พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่าในขณะที่ชีวิตของเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่เจอกับสถานการณ์ที่ ยากลำบาก ในเราเข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า เอเมนนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะย่ำแย่แค่ไหนอย่างไรพระเจ้าก็จะ พลิกสถานการณ์ที่ย่ำแย่ให้กลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมได้เอเมน พระเจ้าจะพลิกสถานการณ์ให้กลับกลายเป็นดีแล้วพระองค์ก็จะเปิดเผย ความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ให้กับเราในเวลานั้นแต่ในขณะที่เราเผชิญกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่เราจะต้อง เรียนรู้สถานการณ์ที่เกิดว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับ ในประเทศอิสราเอลเรารู้ว่าเป็นชนชาติที่พระเจ้ารักแล้วก็เลือก แต่พวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ละเลยการทำตามพระบัญญัติหรือคำสอนหรือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ เขาปฏิเสธเขาเพิกเฉยและเขาไปกราบไหว้รูปเคารพเขาไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นที่พอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เนื่องด้วยเขาต้องการที่จะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนที่ มี ทรัพย์สิน มีวัตถุสิ่งของเหมือนกับคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเหมือนกับคนคานาอันพวกเขาก็หันหลังให้กับ พระเจ้าแล้วก็ไปกราบไหว้พระบาอัลซึ่งเป็นพระของคนคานาอัน และเมื่อเป็นแบบนั้น พระเจ้าทรง ให้สถานการณ์เกิดขึ้นกับเขาเพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่า พระเจ้าเป็น พระเจ้าที่ประสงค์ที่จะให้พวกเขา ได้รับพระพร พระเจ้าประสงค์ที่จะให้เขาเป็นคนที่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาก็ ความย่ำแย่เกิดขึ้นการตกเป็นเชลยการถูกโจมตีด้วยศัตรูเข้ามาทำให้พวกเขา ยากลำบากเกิดขึ้นพวกเขาก็อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าพี่น้องในชีวิตของเราหลายครั้งเราก็ไม่ต่างจากชนชาติอิสราเอลที่ละเลยแล้วก็เพิกเฉยต่อ พระประสงค์ของพระเจ้า เราจะเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นเจอกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นเจอกับความย่ำแย่ที่เกิดขึ้น นะครับ เราจะเจอกับ สถานการณ์ที่พระองค์อนุญาตให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เมื่อเราออกไปจากร่มพระคุณของพระเจ้า เราก็จะเจอกับการโจมตีของซาตานวิญญาณชั่วเราก็จะไม่ได้อยู่ในการอารักขาพิทักษ์ดูแลของพระเจ้าและในเวลานั้นเราก็จะเจอความยากเมื่อเจอกับความยากลำบาก อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้ากลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง คำอธิษฐานของชนชาติอิสราเอลเขาทำไง เขาอธิษฐานว่า ไฉนพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิจไฉนความกริ้วของพระองค์จะกรุ่นขึ้นต่อแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ ขอทรงระลึกถึงชุมชนของพระองค์ซึ่งทรงได้มาแต่ดึกดำบรรพ์ซึ่งทรงไถ่ไว้ให้เป็นเผ่าของพระองค์โดยเฉพาะขอทรงระลึกถึงภูเขาซิโยนซึ่งพระองค์เคยประทับนั้นขอทรงนำย่างพระบาทของพระองค์ไปยังที่ซึ่งปลักหักพังเป็นนิจศัตรูได้ทำลายทุกสิ่งในสถานนมัสการ เขาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงระลึกถึงเขา เขาอธิษฐานบอกว่า ทำไมพระเจ้าถึงทอดทิ้งเขาเป็นนิจทำไมพระเจ้าถึงกริ้วเขาถึงขนาดนั้น แท้ที่จริงแล้วพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งชนชาติอิสราเอล แต่ชนชาติอิสราเอลทอดทิ้งพระเจ้าต่างหาก ถูกไหมครับแล้วทีนี้การที่เขาทอดทิ้งพระเจ้าแล้วก็หันหลังให้กับพระองค์เขาก็ไปเจอความยากลำบากที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามขออธิษฐานขอพระเจ้าทรงระลึกถึง พวกเขา เราอธิษฐานต่อพระเจ้าที่พระเจ้าจะระลึกถึง ความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา แล้วก็คำอธิษฐานทำให้เรา เห็นถึงการบรรยายถึงสภาพปรักหักพังที่เกิดขึ้น บรรยายถึง วิหารที่ถูกทำลายบรรยายถึง สิ่งที่ เป็นการประดับประดาหรือความสวยงามถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหนึ่งใดที่ อยู่ในพระวิหารก็ถูกทำลายแล้วก็ถูกเผา พี่น้องเราจะบรรยายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา บอกกับพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ เพื่อที่ เรา จะได้ รู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราว่ามันมีสภาพย่ำแย่แค่ไหน แท้จริงแล้วพระเจ้าทรงรู้หมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรานะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรารู้หรือเปล่าว่าเราเผชิญกับความย่ำแย่อย่างไรบ้าง คนจำนวนไม่น้อยในขณะที่เผชิญกับความยากลำบากเผชิญกับความย่ำแย่แต่เขาก็ไม่รู้ว่ากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่อยู่ไม่รู้ตัว พระเจ้าให้เราได้เห็นแบบอย่างของการอธิษฐานของอาสาฟในบทนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าในขณะที่เขาเผชิญกับความตกต่ำย่ำแย่นั้นเขา กำลังสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เราเองก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่เราเผชิญกับความ ย่ำแย่เราอธิษฐานแล้วก็ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันแย่แค่ไหนมันลำบากแค่ไหน เพื่อที่เราจะได้รู้ตัว แล้วก็เขา อธิษฐานบรรยายถึง จุดประสงค์เป้าหมาย ของศัตรู ที่ทำลายเขา เขาเผาเนี่ยข้อที่7บอกว่าเขาทั้งหลายเอาไฟเผาสถานนมัสการของพระองค์วอดวายพวกเขาทำให้ที่ประทับแห่งพระนามของพระองค์เป็นมลทินไปเขาทั้งหลายรำพึงในใจว่าเราจะเอาชนะเขาให้สิ้นเชิง พวกเรา ไม่เห็นหมายสำคัญทั้งหลายของเราไม่มีผู้เผยชนะอีกแล้วในพวกเราไม่มีใคร ทราบว่านานเท่าใดข้าแต่พระเจ้าคู่อริเย้ยหยันนานเท่าใดศัตรูกล่าวหยาบช้าต่อพระนามของพระองค์เป็นนิจหรือฉะนั้นพระองค์จึงหดพระหัตถ์ของพระองค์เสียคือพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอเหยียดพระหัตถ์จากพระทรวงของพระองค์มาทำลายพวกเขาเถิดเขาอธิษฐาน ในคำอธิษฐานบรรยายถึงจุดประสงค์เป้าหมายของศัตรูที่จะทำลายเขาตลอดไป ความน่ากลัวของศัตรูความ รุนแรง พี่น้องในขณะที่เราอธิษฐานเราเห็น ศัตรูของเรากำลังโจมตีเรากำลังทำลายเรา บอกกับพระเจ้าแท้จริงพระเจ้าก็รู้ว่าศัตรูจ้องที่จะทำลายชีวิตของเราอยู่แล้ว นะครับพระองค์ทรงรู้ แล้วก็ ในคำอธิษฐานเขาอธิษฐาน บรรยายถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า เราต้อง คิดถึง ความไม่จำกัดของพระองค์ฤทธานุภาพของพระองค์ ในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ เป็นความรอดของแผ่นดินโลก แผ่นดินโลกพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตของเราเอเมนนะครับพระองค์มาเพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ให้รอด พระองค์ทรงเป็น ผู้แยกทะเลพระองค์ทรงสร้างเนี่ยพระองค์ทรงสร้างพื้นฟ้านะแยกพื้นฟ้าและน้ำออกจากกันเป็นแผ่นดิน พระองค์ทรงสร้างสารพัดนะพระองค์ทรง ทำลาย ศัตรูนะเลวีอาธานนะ พระองค์ ประทานอาหารให้กับ สัตว์ป่าในถิ่นคือเขาบรรยายถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วก็เป็นผู้สถาปนา จักรวาลนี้ขึ้น ลองเรา อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ หลายครั้งชีวิตของเราเมื่อเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคเผชิญกับความย่ำแย่ เรามองไปที่ปัญหาเรามองไปที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราจนสิ่งเหล่านั้นมันใหญ่กว่าพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้เราได้มองถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรือความไม่จำกัดของพระองค์ฤทธานุภาพของพระองค์เอเมนนะครับ แทนที่เราจะมองถึงปัญหาแล้วทำให้เราทุกข์ใจแล้วก็ ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างที่ ควรจะเป็นตามที่พระเจ้าประสงค์ แล้วก็ เขาอธิษฐาน บอกว่า เนี่ย ขออย่าทรงมอบนะข้อที่19ชีวิตนกเขาของพระองค์แก่สัตว์ป่าอย่าทรงลืมชีวิตคนยากจนของพระองค์เป็นนิจก็คืออย่าลืมที่จะ อย่าให้ชีวิตของตัวเอง ไปเป็นเหยื่อของศัตรู นะอย่าให้นกเขาของพระองค์เป็นอาหารของสัตว์ป่า แล้วก็ ขอทรงพิเคราะห์พันธสัญญาของพระองค์ อธิษฐานขอพระเจ้าทรงเมตตา ช่วยเหลือเขาแล้วก็ ช่วยกู้ชีวิตของเขาจากศัตรูของเขา ถึงพันธสัญญาคือความรัก นิรันดร์ของพระองค์ในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวิธีที่เราจะเผชิญกับ ความย่ำแย่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราเผชิญกับความตกต่ำย่ำแย่ เราเผชิญกับมันอย่างไร พี่น้องหลายครั้งเราเจอกับความตกต่ำย่ำแย่ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินครอบครัวหรือสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทำให้เรา รู้สึกชีวิตมันดิ่งลงไปเมื่อมันแย่ลงไปเราเผชิญกับมันอย่างไร ผมเชื่อว่าพี่น้องมีวิธีเผชิญกับสถานการณ์ตกต่ำย่ำแย่ในชีวิตที่ผ่านมา หลากหลายรูปแบบ แล้วก็บางรูปแบบก็ใช้ได้บางรูปแบบก็อาจจะใช้ไม่ได้ นะครับบางรูปแบบก็อาจจะเป็นวิธีของเราเองที่เราคิดขึ้นเองเราเผชิญกับมันด้วยกำลังของเราเอง แต่ไม่ว่าเราจะเผชิญกับมันที่ผ่านมาอย่างไรในเช้าวันนี้เราได้รู้ถึงวิธีที่เผชิญที่ถูกต้องเอเมนนะครับเราจะผ่านพ้นความตกต่ำย่ำแย่ได้อย่างไรเราเผชิญกับ สภาพความตกต่ำย่ำแย่อย่างที่พระเจ้าประสงค์ได้อย่างไรพี่น้องอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า แล้วก็ให้พระองค์นำ มองไปที่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์มองไปที่ฤทธานุภาพของพระองค์มองไปที่ความรักของพระองค์พระสัญญาของพระองค์ อ่านพระธรรมของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์แล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพี่น้องไม่ว่าจะมีสภาพที่ถูกโจมตีศัตรูเข้ามาเราตกต่ำย่ำแย่แค่ไหนอย่างไรเราจะสามารถจะผ่านได้ด้วยกำลังของ พระเยซูคริสต์ ของพระเจ้าฤทธานุภาพของพระองค์เอเมนไหมครับ เราจะบอกคนรอบข้าง ให้มาถึงพระคริสต์เพื่อที่จะได้ผ่านพ้นความ ตกต่ำย่ำแย่ได้อย่างไร มีผู้คนอยู่ในสภาพที่ตกต่ำย่ำแย่อยู่จำนวนเยอะมากนะครับ พวกเขาต้องการที่จะ ผ่านพ้น ความตกต่ำย่ำแย่เหล่านั้น เอเมนไหมครับแต่เราจะให้เขามา รู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วก็เชื่อในพระองค์แล้วก็ให้พระองค์นำให้ผ่านสถานการณ์ตกต่ำย่ำแย่เหล่านั้น ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย แต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือชีวิตที่เราอยู่ในพระองค์ เราพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์และเมื่อเราผ่านทุกปัญหาทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แม้จะเจอกับความตกต่ำย่ำแย่อย่างไรก็ตามเราสามารถผ่านได้เมื่อคนรอบข้างเขาเห็นชีวิตของเราที่ผ่านในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นเขาก็จะมีใจเปิดออกเพื่อที่จะฟัง เรื่องราวของพระองค์ข่าวประเสริฐของพระองค์เพื่อที่จะถามเรา ว่าเราผ่านไปได้อย่างไรเราก็มีโอกาสที่จะประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์ให้กับเขาเอเมนนะครับ เมื่อเขาเปิดใจเชื่อแล้วก็ติดตามพระองค์เขาก็จะมีพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเขาที่จะช่วยเขาให้ผ่านสถานการณ์ตกต่ำย่ำแย่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเอเมน ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเรา เมื่อเราเจอกับความตกต่ำย่ำแย่ขอให้เราได้ผ่านทุกสถานการณ์ที่ทำให้เรายากลำบากนั้นได้พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป